สวัสดีค่ะ Travel Report วันนี้พาคุณมาที่งานรักคุณเท่าฟ้า สองห้าห้าเจ็ด โดยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สองถึงสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ลานแฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าสยามพารากอน งานนี้นอกจากจะจัดขึ้นเพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าของการบินไทยแล้ว ยังเป็นการฉลองเนื่องในโอกาสที่การบินไทยดำเนินกิจการครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้อีกด้วย โดยมีการจัดกิจกรรมพิเศษสุดตลอดทั้ง สาม วันสำหรับสัมมนาคุณลูกค้าได้แก่ การจำหน่ายบัตรโดยสารราคาโปรโมชั่นทุกเส้นทางทั่วโลกของการบินไทยและการบินไทยสมายล์รวมไปถึงแพ็กเกจทัวร์เอื้องหลวงในราคาพิเศษ โดยลูกค้าที่ซื้อบัตรโดยสารภายในงานครบ ห้าหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปภายในวันเดียวกัน จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลบัตรโดยสารเส้นทางในประเทศและระหว่างประเทศฟรีรวม ห้าสิบสี่ ใบตลอดงาน และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย และสำหรับกิจกรรมพิเศษในวันเปิดงานวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีมากมายอาทิ การสัมภาษณ์คุณอรุโนชาพานุพันธ์ ผู้จัดละครชั้นนำ และเคนภูมิภูมิดารายอดนิยม เกี่ยวกับประสบการณ์การเดินทางกับการบินไทย กิจกรรมจากทีมโซเชียลมีเดียการบินไทย ที่มีเฉพาะงานนี้งานเดียวเท่านั้น ในกิจกรรม Selfie with ที จี โดยผู้ที่ขึ้นรูปใน Instagram ตามกติกาที่กำหนด สิบ คนแรก จะได้รับรางวัลของที่ระลึกจัดทำเป็นพิเศษจากโซเชียลมีเดีย รวมทั้งพบกับเจ้าหญิงแห่งวงการไอที ซีฉัตรปวี ตรีชัชวาลวงศ์ ที่มาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆจากการบินไทย ที่จะทำให้การใช้บริการของการบินไทยง่ายรวดเร็วและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในส่วนของรายการสะสม My Royal Orchid Plus การบินไทยได้เชิญชวนผู้โดยสารสมัครเป็นสมาชิกภายในงานรักคุณเท่าฟ้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมรับโบนัสไมล์สะสมสูงสุด สามพัน ไมล์ พร้อมบริการตรวจสอบบัญชีไมล์สะสม และร่วมสนุกกับกิจกรรมตอบคำถามพร้อมของรางวัลเป็นของที่ระลึกจาก Royal Orchid Plus ใครที่พลาดงานนี้ไปก็ไม่ต้องเสียใจ ยังมีโปรโมชั่นดีๆจากสายการบินไทยอีกมากมาย เข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแอร์เวย์ส ดอท คอม และตอนนี้ Travel Report ก็หมดเวลาแล้ว ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ